大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 充电器 充电器 อยู่ใน HSK5 แปลว่า เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ หรือที่ชาร์จแบต เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 这是我新买的无线手机充电器。这是我新买的无线手机充电器。นี่คือที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือไร้สายที่ฉันซื้อมาใหม่ และตัวอย่างที่ 2 我忘带手机充电器了，你有吗？我忘带手机充电器了，你有吗？ฉันลืมเอาที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือมา คุณมีไหม
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน